ชื่อชื่อจริงก็ชื่อสุชัย ชินบุตรานนท์ รุ่น สองสองสองสี่ เก้าหก รุ่น เก้าหก เนาะ หมายเลขประจำตัว หนึ่งหกสามศูนย์แปด สมัยนั้นเป็น ก็เป็น Cheerleader นะ ตั้งแต่มศสามก็เป็นคนที่ซ้อมร้องเพลงเชียร์ให้กับน้องๆมาตลอด จนถึงมศห้า ชุมเชียร์นะเพราะว่าการซ้อมร้องเพลงเชียร์เนี่ย มันเป็นการ เรียกสปิริตของน้องๆ ซ้อมยังไงให้ร้องเพลงออกมาพร้อมเพรียงกัน แล้วก็มีความหนักแน่น ร้องได้ถูกต้องความเป็น Cheerleader เนี่ย มันก็เหมือนกับ conductor ต้องสามารถที่จะเรียกเสียงร้อง ให้หนักให้เบา หรือให้มากกว่ากองเชียร์ ร้องออกมาได้หรือว่าเรียกเสียงได้ว่างั้นเถอะโดย concept ของตัวเองถ้าเป็น Cheerleader คือเหมือนกับเราเป็น conductor เป็นวาทยากรเรากับกองเชียร์ต้องประสานเป็นหนึ่งเดียว เราจะรู้จังหวะสมัยที่เป็น Cheerleader ก็จะรู้จังหวะว่าช่วงนี้หนักนะช่วงนี้เบานะ ช่วงนี้ยังเบาไป เราต้องสามารถที่จะเรียกเสียงให้ดังกว่านั้นได้ เราต้อง ซ้อมเชียร์จนรู้ใจกันเข้าขากันกับเพลง กับคนร้อง เอ่อช่วงนั้นก็ไม่มี Cheerleader แล้ว เพื่อน ก็มาบอก บอกว่าให้ไปซ้อมเป็น Cheerleader Cheerleader ตอนนั้นสูญพันธุ์หมดแล้ว ไม่มี Cheerleader ในโรงเรียน เขาก็ไปเรียกบอกว่า เออ ให้มาเป็น Cheerleader ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมันดูเราจากอะไรเนาะ เราก็เอ้า ไม่มีใครเป็น ก็ได้ก็ไปทำก็ได้ เขาก็ไปเชิญรุ่นพี่มาชื่อพี่กบ ชื่อจริงชื่ออะไรนะ พี่กบ
นพพร
เออพี่นพพรสมัยที่อยู่มศหนึ่งเขาก็มศห้า ตอนนั้น อยู่มศสามพี่เขาก็ เรียนอยู่จุฬาอยู่สถาปัตย์อยู่สถาปัตย์จุฬา ก็มาซ้อม น่าจะสักสองวันมั้ง แล้วก็เรียนทุกท่าเลย เอ่อ หุยฮา แล้วก็หุยเลเอาชัย ดอกลำเพย อีก้า อะไรพวกเนี้ย น่าจะเจอ เจอพี่นพพร พี่กบไม่เกินสองครั้ง ถามว่าทำยังไง ที่เหลือก็ จำท่า แล้วก็ไปซ้อมเอาเอง ตอนอยู่มศสามเนี่ย ก็ยังไม่ดีหรอก เต้นได้ไม่ดีหรอก ถ้าจะมาพีคเอาจริงๆก็คือตอนอยู่มศห้า คือ ตั้งแต่วันแรกที่ยอมรับเป็น Cheerleader แล้วพี่นพพรพี่กบมาสอนเนี่ย จนจบ จนจบมศห้าจนจบจตุรมิตร เอ่อ พูดได้ว่าไม่เคยว่างเว้นจากการซ้อมเป็น Cheerleader สักวันหนึ่ง เข้าห้องน้ำก็กรีดไม้กรีดมือไปว่า เอ้ย ท่านี้ท่านั้นเป็นยังไง ทุกวัน กล้าพูดได้ทุกวันเลย ไม่เคยขาด อย่างวันเนี้ย จบมากี่ปีอะ สี่สิบปีเนาะ ไม่ต้องซ้อมเต้นได้เลย มันอยู่ในสายเลือดแล้ว ถึงแม้ว่าจะจบไปนานก็แล้วแต่ คือมันซ้อมทุกวันน่ะ จนเป็นหนึ่งเดียว รูทีนในการซ้อม ท่า ท่าไม่ยาก แต่ตัวเราเองเนี่ย อย่างที่บอกคือ ตั้ง concept ตัวเองว่าเราเป็น conductor ไม่ได้เป็น Cheerleader Cheerleader ใครก็เป็นได้ แต่ถามว่า เราเนี่ยทำยังไงที่จะเรียกเสียงร้องให้ดังให้หนักแน่นกว่านั้นได้ อันนี้คือฝีมือของ Cheerleader คือแอนตี้ตลอดนะ บอกเคยซ้อม lead ให้น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ Cheerleader ไม่ใช่หางเครื่อง ไม่ใช่ตัวประกอบที่จะไปมีกับเพลง แบบนี้ไม่มีคุณก็ได้ หรือว่าใครก็มาเป็นได้ แต่ Cheerleader จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้น คำว่า leader ก็คือผู้นำ ผู้นำในการเชียร์ อันนี้ concept แบบนี้มันต้องมีอยู่ในหัว แล้วตัวเองเนี่ยทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดว่าเราเนี่ยเป็น Cheerleader ของโรงเรียนเทพศิรินทร์ อันนี้ไม่ใช่โรงเรียนธรรมดานะครับ เวลาเราไปเต้นประกบใครเราต้องไม่อายใคร เราต้องมีความมั่นใจว่าเราเราเหนือกว่า เอางี้ดีกว่า จตุรมิตรนี่เขาจะมี Cheerleader แต่ละโรงเรียนไปซ้อม ไปซ้อมเพลงเชียร์ให้แต่ละโรงเรียนเนาะ แล้วก็ไป เออมันมีโรงเรียนอื่น ยกเว้นโรงเรียนเดียวนะ เขายอมรับ บอกว่าโอ้โหคุณนี้แบบ เต้นได้สุดยอด คนในวงการเขารู้ ว่าคนนี้เป็นแบบไหน ซึ่งบอกได้เลยว่าท่าลีดของ เทพศิรินทร์เนี่ยไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร มันมีทั้งแนว ท่ากรีดมือท่าร่างอะไรแบบนี้ จะไม่เหมือนกับทั่วๆไป แล้วเวลาเราไปเนี่ยเราต้องรู้ว่าเฮ้ย เราเป็น Cheerleader ของโรงเรียนเทพศิรินทร์ เวลาเราลงไปอยู่ที่สนามเนี่ยหน้าสแตนเนี่ย มันจะดูเด่นกว่าเพื่อน เออกล้าพูดว่า เออไม่กลัวใครแล้วกันในสมัยนั้นนะถ้าสมัยนี้ก็ไม่กลัวใคร เพราะว่าเรามีของดีในมือ อย่างท่าลีดท่าอะไรของเราเนี่ยก็ก็ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร ใครก็ไม่เหมือนเราทำเลียนแบบเราไม่ได้ เนาะ มันไม่มีเพลงสักเพลงหนึ่งที่ เรียกเสียง เพลงได้ดัง ดังแบบสะใจตัวเองอะเอาว่างั้นดีกว่าคือมันเรียกเสียงร้องได้ไม่ ไม่สุดอะภาษาเรียกไม่สุด ก็เลยแบบอืม มันก็มีหลายๆโรงเรียนที่เขามีบูมนั่นบูมนี่ใช่ไหมอ๋อเราก็คิดเอาบูมเทพแล้วกัน คิดว่าเออเราก็หวั่นๆใจเนาะ ไม่รู้ เขาจะยอมรับเพลงนี้ได้แค่ไหน เพราะว่าเพลงเชียร์ ก็มีอยู่เยอะ แต่เราก็เอ้าลองดูก็คิดประดิษฐ์คำ แล้วก็คิดท่า เฮ้ยที่คิดท่าได้นี่เพราะว่า โอ้เราซ้อมเต้นมาเยอะเราเต้นได้ที่เป็นท่าหลักๆนะเต้นให้หมดทุกเพลง เราก็เลยเอามาประยุกต์ เอามาประยุกต์เอามาใช้ ทุกท่านั่นแหละ ทำยังไงให้มันสนุกเต้นให้มันสนุกให้มันไม่เหมือนกับใคร สวยสง่า ท่าร่างไม่เหมือนใคร ไอการประดิษฐ์คำนี้มันก็ไม่ยากแต่ เออเราทำยังไงให้เรียกเสียงได้เยอะที่สุดอันนี้ก็ถือว่า ได้ได้อย่างใจที่ตัวเองต้องการ แต่หมายความว่าเราก็ต้องซ้อมกับ กองเชียร์นะจะเป็นหนึ่งเดียว รู้ใจเข้าขากันว่าเออช่วงนี้หนักช่วงนี้เบา ช่วงนี้จะเอาดังกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ เพลงนี้ก็สี่สิบปีเนาะก็ก็ ออกไปก็ไม่ทราบว่า จะเป็นที่ยอมรับหรือเปล่า แต่ พอมาหลังๆก็กลายเป็นเพลงหลักไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจส่วนหนึ่ง ก็อย่างที่บอกไปอ่ะมันก็เป็นทั่วๆไปนะ แต่ถามว่าจังหวะไหน ที่เราอยากจะเน้นหนักมันก็จะประกอบกับ กับกับท่าร่างของเราด้วยนะว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันเข้า ก็ ตอนคิดมันก็ ไปพร้อมกัน เหมือนกับคิดเนื้อเพลงก็คิดท่าร่างไปประกอบมันมันมันตัดไปตัดมาเนี่ยจนก็จนมันเข้าเข้า เข้าที่ เข้าที่เข้าทางของมันส่วนรายละเอียดมากกว่านี้ก็ก็อย่างที่บอกไปอ่ะ คือเราเป็นคนที่คิดคำคิดท่าประกอบมันไปพร้อมกันอยู่แล้ว ก็ถือว่า มันได้แบบที่ต้องการ มันมีท่ามือท่ากระโดด ท่าอะไรแบบเนี้ย ช่วงที่กระโดดเราก็รู้ว่าปุ๊บกองเชียร์เขาจะรู้ว่าเราโดดไปแป๊บพลิก ลงตรงจุดไหนมันจะบุ้มเขาก็จะรู้ คือต้องซ้อมจนเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวด้วยกัน คือ เพลงนี้นะจริงๆมันมีทริคในการเล่นเยอะ อย่างเช่นคำว่าลา เราอาจจะเป็นโฮ หรือจะเป็นอะไรก็ได้เรียกว่าอารมณ์พาไปณเวลานั้น แต่ทีนี้มันมันจะเป็นไปได้เนี่ยมันต้องเกิดจากการซ้อมกับกองเชียร์อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยถ้าแบบนี้ปั๊บ น้องๆจะรู้เลยว่าอันนี้คืออะไรครับ โฮ แทนที่จะบาลามันก็โฮแทนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า trick แบบแทนมีอย่างอื่นอาจจะแบบปรบมือหรืออะไรณเวลานั้นก็ได้ แต่มันจะเป็นไปได้ก็ต้องเกิดจากการซ้อม จนเข้าใจกัน ระหว่าง Cheerleader กับกองเชียร์ว่าณเวลานั้นเราจะเล่น trick ไหนจะพลิกแพลงแบบไหน ซึ่งตอนนู้นเนี่ยซ้อมจนรู้ ซ้อมจนรู้โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ซ้อมจนรู้เลย เพลงนี้ในฐานะเจ้าของเพลงเนาะมันมันไม่ได้สุดแค่นี้ ไม่ได้สุดแค่ว่า วีดบูมลา หัววีหัว can you see can we หือตรงเนี้ยมันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ หรือระหว่างเพลงจะมีอะไรให้เล่นอีกก็ได้ ตรงที่ลาก็ได้ ตรงที่หือเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ได้ หรือจะมีแบบกระทืบเท้าหรือจะปรบมืออะไรทำได้ทั้งนั้น อยู่ที่คุณไปพลิกแพลงเอาได้ขนาดไหน ในฐานะเจ้าของเพลงทำได้เลย ไม่ไม่ไม่ได้ว่า เอ้ยจะต้องเป็น pattern แบบนี้ เป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันตายตัว เป็น Cheerleader เนี่ย ทำยังไงไม่ให้กองเชียร์มันเซ็ง อันนี้สำคัญเลยนะครับ คุณลองคิดดูเขานั่งเมื่อยครับ ต้องพลิกแพลงต้องไม่เหมือนชาวบ้าน เพราะมันก็จะแบบเปลี่ยนไปเรื่อย เฮ้ยเพลงนี้มันต้องมีอะไรของมัน ดึงดูดกองเชียร์มาหาเรา แล้วพอดึงดูดกองเชียร์มาหาเรา เราสามารถที่จะส่งสัญญาอะไรไปแล้ว ไม่เหมือนใคร เขาต้องมาดูเราครับ ไม่ใช่ดูบอลอย่างเดียวนะ บอลคุณก็ดูมันก็มีสนุก แต่ของเรามัน dynamic ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่ากองเชียร์ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพลงมันจะไปยังไงต่อไป อันนี้มันก็คือเสน่ห์ เสน่ห์ของ Cheerleader อันนี้ก็ฝากไว้ สุดแล้วแต่ ในฐานะเจ้าของเพลง เจ้าของคนคิดท่า คิดเพลง อนุญาตให้ทำได้ ถ้าใครแบบ บอกว่า เอ้ย เป็น pattern มาแบบนี้ บอกเลยครับว่าผมพูดเอง เออ ใจเนาะ อยากให้ Cheerleader เนี่ย เวลาที่ไปเป็น Cheerleader เนี่ย นำกองเชียร์อยู่ณสแตนเนี่ย ให้คิดถึงหัวอกของกองเชียร์ที่นั่งอยู่บนสแตน เออร้อน ให้คิดถึงใจเขา แล้วก็ ที่บอกไปต้นๆนะว่า ทำยังไงแค่เราร้องเพลงเชียร์เนี่ย แต่มันจะมีดึงพลังดึงดูดมหาศาลที่ คนในสนามทั้งหมด จะต้องมาดูเรา เอาแค่ร้องเพลงแค่นี้ ทำยังไงให้คนมาหันมามองเรา ให้ได้ อันเนี้ยมันก็คือเสน่ห์ พอเสียงเราดัง เราดังเราชัดเราหนักแน่น แล้วมันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ มันจะดึงดูดความสนใจ ในระหว่างที่ ของเขาร้องเพลง กับเราร้องเพลง ทำยังไงให้มันเกิดการแบบ ภาษามวยเรียกว่าขี่กันเยอะๆ ถ้าของพี่เป็น Cheerleader ต้องชนะขาด คือยังไงเนี่ยเพลงเราหรือว่าถ้าถ้าถ้า Cheerleader ที่คิดไว้นะ คิดว่ามันสุดยอดแล้ว จน ผนึกร่างรวมรวมกันเป็นเพลงเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย ก็คิดว่าเพลงนี้ก็คือส่วนตัวนะสุดยอดแล้ว เวลาที่เราร้องเพลงนี้ออกไป ประกอบกับท่า lead เนี่ย ให้ lead เป็นผู้นำแล้วกองเชียร์เนี่ยดูว่า lead จะนำไปทางไหน มันจะมีพลังดึงดูดมหาศาล ของสายตาทุกคู่ในสนาม หลายๆพันละเป็นหมื่นคู่ โฟกัสมาที่เราจุดเดียว ถ้าเราทำได้นะ ทุกคนก็จะจดจำเรา ไปตลอดว่าเออ กองเชียร์เทพศิรินทร์ไม่ธรรมดา มีสิ่งอื่นที่ไม่เหมือนกับ กองเชียร์หลายๆสถาบันทั้งเพลงร้อง ทั้งท่า lead ประกอบกัน ซึ่งบอกได้เลยว่าเพลงนี้ ถ้าออกไปเต้น ไม่อายใคร เพราะมันเหมือนกับเอา ที่คิดท่าท่าเพลงพวกนี้ได้ไปดึงดูดทุกสำนักมารวมไว้หมดแล้วอะอยู่ในเพลงนี้ ถ้าเราไปดูดีๆนะ ถ้ารายละเอียดได้นะ ถ้ารายละเอียดของเพลงได้เนี่ยจะรู้ว่า เคล็ดลับทั้งหมดอะ รวมกระบวนท่าสำคัญสำคัญมันอยู่ในเพลงนี้หมดแล้ว ซึ่ง ไม่มีที่ไหนมี แต่เพลงนี้มันรวมทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าสามารถ สามารถทำได้นะให้เพลงนี้เป็นเพลงที่เขาคาดเดาไม่ได้ ไม่ว่ากองเชียร์ หรือคนดูรอบข้างเอ๊ะมันจะเล่นอะไรต่อไปเนี่ย มันจะดึงดูดอยู่แล้ว แล้วประกอบกับ ท่าลีดเราเพลงนี้ มันสุดยอดท่ากระโดดที่ไหนมันไม่มีแบบนี้หรอก ถ้าเต้นได้ถูกตามที่เคยเคยเต้นไว้นะที่เป็น pattern แต่แรกอ่ะ จะรู้ว่าเพลงนี้มันไม่เหมือนใคร มันจะเป็นที่สุดยอดมาก แต่อยู่ที่ คนที่เป็น lead จะทำได้แค่ไหน เพลงนี้นี่ Cheerleader เป็นหลักครับ Cheerleader เนี่ยย้ำไว้อีกครั้งว่า เป็น conductor เป็นผู้นำเนาะไม่ใช่หางเครื่อง ไม่ใช่หางเครื่องที่จะ เต้นตามกองเชียร์ อันนั้นก็คือ ไม่มี Cheerleader ก็ได้ ฝากไปเนาะ